ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับที่ครูมาอัดวิดีโอในการสอนนะครับ เป้าหมายหลักก็คือนักเรียนม.5/4 นะครับ แต่ว่านักเรียนห้องอื่นที่เรียนไปแล้วก็สามารถดูทบทวนได้ อันนี้ถามว่าทำไมครูถึงมา อัดวิดีโอสื่อการสอนให้ม.5/4 เพราะอะไร เพราะว่าม.5/4 เนี่ยห้อง4เนี่ยนะครับที่ครูสอนเนี่ย มีเรียนกับครูวันพุธคาบแรกทั้งตอนกตอนขอ ซึ่ง ทั้งสองตอนนี้ ไม่ได้เจอกับครูเลย2อาทิตย์ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่2นักเรียนห้อง 5/4 ไม่ได้เจอกับครูในห้องเรียนเลย นะครับฉะนั้นเพื่อ ให้ม.5/4 ได้เรียนในห้องอื่นๆนะครับครูจึงมาอัดวิดีโอแล้วก็จะมาตัดต่อแล้วก็อัพขึ้นให้นะครับก็คือวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูครับใครที่เรียนไปแล้วก็ดูทบทวนได้นะครับนะ นะครับในวิชาประวัติศาสตร์สากลนะครับนะเปิดเทอมของเรานะครับ นะ วิชานี้นะครับรหัสวิชา 32103นะครับรายวิชาประวัติศาสตร์สากลนะครับจำนวน 0.5 หน่วยกิตหมายความอะไรหมายความว่าใน1สัปดาห์เราจะพบกันแค่สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับนะมี5วันแต่เราเจอกันเพียงแค่1คาบก็คือ50นาทีนะครับนะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกว่า วิชานี้มีความหมายมากเกี่ยวกับเวลาเพราะว่าเวลามันน้อยฉะนั้นในการเรียนนะครับครูจึงเรียนด้วยระบบการสร้าง keyword ในการสอนนะครับไม่ฉะนั้นมันจะไม่ทันนะครับในการเรียนการสอนเพราะอะไรเนื่องจากมันเป็นวิชาที่เป็นเนื้อหานะครับนะและครูบอกว่าครูก็ไม่สอนตามหนังสือเพราะอะไรเพราะพี่ม.6 ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า O-NET ไม่ได้ออกตามหนังสือออกตามตัวชี้วัดนะแต่ถามว่าหนังสืออ่ะมันตรงตามใช่ไหมมันก็มีส่วนตรงแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดและก็ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนตามหนังสือทุกหน้า นะอย่างในหน่วยหนึ่งเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยมีประมาณ20หน้าถามว่าจำเป็นต้องเรียนให้ครบ20หน้าไหมก็ไม่จำเป็นไงครับเพราะครูบอกว่าต้องเรียนตามตัวชี้วัดนะเพราะอะไรก็ย้ำอยู่เสมอว่า O-NET มันออกตามตัวชี้วัด ไม่ได้ออกข้อสอบจาก เนื้อหาในหนังสือเรียนหรือข้อสอบท้ายหน่วยตามคู่มือครูไม่ใช่นะครับ นะอ่ะนะครับเหมือนเดิมนะครับครูก็รู้จักกันในนามว่าครูบีนะครับหรือครูบีสติกเกอร์ซิ่งหรือครูบี keyword นะครับครูก็ชื่อปรเมษฐ์ ปานเกลียวนะครับนะ อีเมลครูครับนะครับ ปรเมศ@เสาให้.ac.th นะครับอีเมล @เสาให้เนี่ยนั่นที่เรียนมีเนี่ยพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะอะไรเพราะพื้นที่ความจุในการเก็บข้อมูลทุกอย่างเนี่ยทั้งรูปภาพเพลงหนังข้อมูลต่างๆมันเก็บได้มากกว่า Gmail ธรรมดาพยายามใช้ให้คุ้มนะครับนะเป็น Gmail เป็น at sign ของโรงเรียนนะครับนะอีเมลตัวนี้เอาไว้ทำไม นะครับเผื่อถ้า อาจจะมีงานที่ต้องให้ทำนะครับ นะแต่ว่าไม่มีหรอกแต่ให้ไว้ก่อนนะถ้ามันมีก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองหมึกเปลืองกระดาษนะให้ทำแล้วเซฟไฟล์ PDF แล้วส่งอีเมลมาเลยนะครับ อ่ะต่อมาครับเรียนวิชานี้แล้วได้คะแนนยังไงเรามาดูการวัดและประเมินผลก่อนเขาเรียกว่าการวัดและประเมินผล นะครับได้ยังไง คะแนนก่อนกลางภาคครับครูจะเก็บ30คะแนนนะครับมาจากอะไรบ้าง1ครับมาจากคะแนนสมุด10คะแนนนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกคนที่เรียนกับครูต้องมีสมุด1เล่มจะเป็นปกอ่อนก็ได้ปกแข็งก็ได้1เล่มต้องมีแล้วไม่ใช่มีเฉยๆแล้วได้คะแนนไม่ใช่ ต้องบันทึกข้อมูลที่ครูได้สอนลงไปถามว่ามัน จำเป็นไหมก็จำเป็นครับเพราะอะไรเพราะเวลาอ่านสอบเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาอ่านในหนังสือ นะครับเพราะครูเนี่ยสรุปประเด็นหลักๆมาให้แล้วนะครับนะก็อ่านในหนังสือและเช่นเดียวกันเวลาออกข้อสอบครูก็ออกตามที่ครูสอน นะครับไม่ออกนอกจากที่สอน นะครับ แต่ข้อสอบบางข้อมันจะเป็นอะไร เป็นการวัดพฤติกรรม ที่โอเน็ตเขาวัด พฤติกรรมอะไรจำเข้าใจ นะ วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าและนำไปใช้นะครับ6พฤติกรรมเขาวัดพฤติกรรม6พฤติกรรมไม่ได้วัดแค่จำกับเข้าใจนะยังวัดอะไรวัดวิเคราะห์ วัดสังเคราะห์ วัดการนำไปใช้วัดการประเมินค่านี่นะโอเน็ตวัดพฤติกรรม มากกว่าจำกับเข้าใจเข้าใจไหมครับนะครับ 2ครับคะแนนสอบออนไลน์10คะแนนนะครับครูไม่มีใบงานให้ไม่มีการบ้านเรียนเสร็จสอบเรียนเสร็จสอบนะครับนะคราวนี้ข้อดีทำไมต้องสอบออนไลน์เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าสอบออนไลน์เนี่ยครูให้โอกาสนักเรียนได้ดูหนังสือได้เพื่ออะไรเพื่อจะได้คะแนน เต็มหรือคะแนนที่สูงขึ้น กว่าการสอบในห้องเรียน และครูก็จะไม่เอาเวลา 0.5 หน่วยกิตมาสอบครับเพราะอะไรถ้าคาบไหนครูเอาคาบนั้นมาสอบเก็บคะแนนในห้องเรียนคาบนั้นจะไม่ได้เรียนเลยคืออาทิตย์นั้นทั้งที่จะไม่ได้เรียนเลยเพราะอะไรก็มันมีแค่1คาบต่อสัปดาห์ไงครับนะฉะนั้นก็คือใช้วิธีการให้สอบออนไลน์เสาร์อาทิตย์ที่บ้านนะครับ10คะแนนนะครับให้โอกาสดูหนังสือได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีคะแนนเก็บที่ดีขึ้นเป็นการประกันทางการศึกษาได้ด้วยสำหรับครูเองนะครับ3ครับคะแนนที่ครูย้ำนักย้ำหนาในการเรียนประวัติศาสตร์ก็คือคะแนนของการท่อง keyword นะครับ keyword มีคะแนน10คะแนนนะครับมีคะแนน10คะแนนนะครับคะแนน keyword 10คะแนนนะครับ ตอนที่หยุดเนี่ยสมมติว่า 5/4 เนี่ยอยู่ตอนกอที่หยุดเนี่ย นะ เปิดมาอาทิตย์หน้าควรจะท่อง keyword ส่งกันได้แล้วเพราะอะไรเพราะมันหยุดตั้ง5วันน่ะ รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยก็7วันไงครับ นะก็อย่าปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์มีคะแนนให้และเป็นประโยชน์กับนักเรียนเวลานักเรียน ขึ้นไปม.6 แล้วต้องสอบโอเน็ตนะครับนะ เนี่ย30เก็บอย่างนี้ก่อนกลางภาคนะ ต่อมาครับคะแนนสอบกลางภาคครับ20คะแนนก็คืออะไรก็คือเราจะสอบกลางภาค24ถึง28สิงหาคมนะ24ถึง28สิงหาคมครูอัพขึ้นมาให้แล้วนะครับนะ20คะแนน แต่ถ้าสอบไม่ได้ถึงครึ่งคะแนนไม่ได้ถึงครึ่งก็คือไม่ถึง10คะแนนคือตกกลางภาคนะตกภาคก็ต้องมาซ่อมนะครับตามวิธีการที่ครูบอกไว้นะครับนะเพราะอะไรเพราะการตกกลางภาคมันแสดงว่านักเรียนไม่เข้าใจตัวชี้วัดที่เรียนมานะครับนะถ้าเข้าใจอย่างน้อยมันต้องผ่านสินะครับนะ เนี่ย50คะแนนผ่านไปแล้ว ใน50คะแนนนี้ขี้หมูขี้หมาอะไรคืออะไรก็คือไม่ควรต่ำกว่า35หรือ40คะแนนคะแนนเก็บจาก50ไม่ควรต่ำกว่านี้เพราะอะไรเพราะถ้าต่ำกว่านี้นักเรียนต้องไปเร่งปลายภาคครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับคะแนนที่ควรได้จาก50คะแนนก็คือไม่ควรต่ำกว่า35ถึง40คะแนนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นนักเรียนจะต้องไปเร่งตอนปลายภาคอย่างหนักนะครับแล้วก็จะไม่ทันนะครับนะ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นคะแนน หลังกลางภาค20คะแนน คะแนนเก็บนะครับนะเก็บจากอะไรเก็บจากการสอบออนไลน์10คะแนนนะครับเรียนเสร็จก็สอบเก็บคะแนนเลยนะครับ10คะแนนนะครับแล้วก็ keyword หลังกลางภาคอีก10คะแนนก็เป็น20คะแนนทั้งหมดทั้งมวลรวมหน้าที่แล้วก็คือ70คะแนน ใน70นี้ครับนะ ควรจะผ่านแล้วก็คือควรจะได้50คะแนนแล้วคือเกรด1คือรอดแล้ว แล้วก็เป็นเลขปลายภาคอีกนะครับนะอีกอะไรอีก30คะแนนนะให้ได้เกรดที่สูงขึ้นนะครับนะครับ หรือใครสะสมมาดีก่อนกลางภาคก็มาเร่งปลายภาคให้ได้เกรดที่มันดีขึ้น นะครูก็ไม่ห่วงคะแนนนะครับคะแนนก็เป็นแบบนี้นะครับ100คะแนนเต็มนะครับต่อไปครับ ต่อไปวันหยุดกับการเตรียมตัวสอบวันหยุดมันเยอะมากหยุดอะไรบ้าง นะครับ29ถึง30มิถุนายนที่ผ่านมาจันทร์อังคารหยุดใช่ไหมครับตอนก ได้เรียนวันที่1ก็คือวันพุธและปัญหาคือม.5/4 คาบแรกพบครูที่ปรึกษา ก็ไม่เจอครูครับแต่ห้องอื่นน่ะได้เรียนนะครับดังนั้นเป้าหมายของการสอนออนไลน์นะครับในครั้งนี้ก็คือมุ่งเป้าไปที่ม.5/4 นะครับม.อื่นก็ดูทวนได้ห้องอื่นก็ดูทวนได้นะครับ ต่อไปครับ6ถึง7ก็คือ จันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็หยุดครับเห็นไหมฉะนั้นตอนกตอนขอจะหยวนกัน คือไม่ได้เรียนเท่ากัน แต่ห้องที่เสียเปรียบก็คือห้อง5/4ที่เรียนประวัติศาสตร์สากลเสียเปรียบคืออะไรไม่ได้เรียนครับทั้งตอนกตอนขอเลยไม่ได้เจอครูในห้องเรียนเลยนะครับนะอีกอันนึงครับหยุดอะไรสิ้นเดือนนี้ครับ25ถึง28กรกฎาคมนะวันเฉลิมนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับก็หยุดตั้งแต่25เป็นต้นมาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็หยุดนะครับตอนไหนที่ตรงกับในวันนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็จะไปหยุดอะไรครับ12สิงหาครับนะวัน แม่แห่งชาตินะครับนะของพระราชินีนะครับในรัชกาลที่9นะครับหยุดอีกเป็นวันพุธอีกครับฮะวันพุธเนี่ยประวัติศาสตร์เยอะมากเลยนะครับประมาณ5ห้องนะครับนะหายไปแต่ว่าบอกว่าครูไม่กลัวเราก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะอะไรเพราะครูก็จะมาสอนในนี้ครับนะสอนออนไลน์ให้นะครับแต่ไม่เรียนออนไลน์นะเรียนในระบบออนไลน์หมายความว่าไงหมายความว่า เข้ามาดูได้ทุกเวลาที่สะดวกไม่ได้มาออนไลน์ให้เห็นหน้ากันนะครับนะมาดูได้ตอนที่เราสะดวกเดี๋ยวครูจะอัปโหลดมาให้นะครับนะ อ่ะ กำหนดการสอบกลางภาคและปลายภาคครับออกมาแล้วครับ นะกลางภาคสอบ 24-28 สิงหาคมนะไวนะครับเราจะเรียนไม่กี่สัปดาห์เองนะครับเพราะเราสลับตอนเรียนนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับนะ แล้วก็สอบปลายภาคครับสอบปลายภาค สอบปลายภาคครับ 2-6 พฤศจิกายน 63 นะครับนะก็เตรียมตัวให้ดีนะครับนะกับการเรียนทุกวิชา กระทั่งวิชาประวัติศาสตร์สากลเช่นกันนะครับ มาดูครับตัวชี้วัดเห็นไหมครับครูจะเอาตัวชี้วัดขึ้นก่อนเพราะอะไรเพราะตัวชี้วัด มันเป็น สิ่งที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เขากำหนดไว้ว่ามันมีประเด็นที่ให้นักเรียนต้องเรียนแต่ไม่ได้ให้เรียนตามหนังสือให้เรียนตามตัวชี้วัดโดยยึดตัวชี้วัดเป็น ตัวหลักในการเรียนเพราะอะไรนักเรียนดูนะครับ ตัวชี้วัดเรียนตามตัวให้ดียังไงเรียนดูนะครับ ตัวชี้วัดบอกไว้แค่ไหนเราก็เรียนแค่นั้น และโอเน็ตก็ออกตามตัวชี้วัดตัวนี้ อย่างเช่นโอเน็ตออกข้อสอบในตัวชี้วัดเนี่ยสามบรรทัดเนี่ยออก เขาก็จะถามในประเด็นที่ตามตัวชี้วัด นะบางอย่างหนังสือในบางประเด็นไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปที่ต้องเรียน ถ้าอยากรู้นะก็ไปอ่านเพิ่มเติมเอา นะครับแต่เรียนตัวให้ดียังไงเขาบอกอะไรครับส 4.1 คืออะไรสังคมมี5สาระ มี5สาระครับนะ5สาระ พระพุทธหน้าที่พลเมืองเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์เห็นไหมครับส 4.1 ประวัติศาสตร์นะครับสาระที่4ข้อที่1ม 4.6 หมายถึงอะไรหมายถึงว่าในม 4 หรือม 6 จะเรียนตอนม ไหนก็ได้เนี่ยแต่ของเราเรียนม 5 นะครับเขาบอกว่าอะไรตระหนักถึงความสำคัญของเวลา และยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของมนุษยชาติถามว่าในตัวชี้วัดนี้ ในตัวชี้วัดนี้ เขาให้เราเรียนเรื่องอะไร1ครับ เรื่องของเวลาครับ2ครับเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นะครับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นี่ครับในตัวชี้วัดนี้ให้เรียนแค่นี้เพื่ออะไรคือเพื่อให้เห็นว่ามนุษยชาติเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับมันเปลี่ยนแปลงยังไง นี่ต้องการแค่นี้ครับที่เรียนตามตัวชี้วัดแล้วมันง่ายง่ายอะไร โอเน็ต ที่เคยออกข้อสอบมา10 ปีย้อนหลัง เวลาออกตัวชี้วัดตัวนี้เขาจะถามเรื่องอะไรครับ ในตัวชี้วัดเรื่องของเวลาครับมันจะเกี่ยวกับศักราช และในตัวชี้วัดนี้โอเน็ตที่เคยออกถามมา จากที่ครูเก็บสถิติมา มันถาม2ประเด็นครับถามอะไร1ครับต้องการให้นักเรียนบอกความเป็นมาของศาสนาให้ได้ก็คืออะไรก็คือศักราชอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับศาสนาไงครับ นะเกี่ยวข้องกับศาสนา เนี่ยตัวศักราชเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับศาสนาทำไมอ้าวก็คริสต์ศักราชพุทธศักราชฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเกี่ยวไหมครับเกี่ยวไหมครับนะครับเมื่อมีความเกี่ยวข้องเขาต้องการทราบว่านักเรียน รู้ความเป็นมาของแต่ละ ศาสนาไหมซึ่งก็คือ ศักราชแต่ละศักราชมีความเป็นมาอย่างไงนะครับสองครับเขาต้องการให้นักเรียน เทียบศักราช นะครับเคยเรียนมาใช่ไหมครับนะครับเดี๋ยว มาฟังรูปแบบของครูที่ครูสอนด้วยนะครับว่าครูมีวิธีการสอนในการเทียบศักราชยังไงนะครับนี่บอก2ประเด็นครับตัวชี้วัดนี้เรื่องของเวลานะครับ นะครับ เรื่องของเวลาหรือศักราชมันก็คือความเป็นมา ความเป็นมาอะไรเขาต้องการถามแค่ว่ามันมีความเป็นมายังไงฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเรียนเยอะเรียนยังไงก็นี่ไงครับก็คริสต์เกิด นะครับพุทธตายฮิจเราะห์ย้าย เขาต้องการถามว่าศาสนาคริสต์ กำเนิดเกิดขึ้นมา ในตอนไหนเขาถามอะไร เขาถามความสำคัญ เขาถามความสำคัญ นี่ใช่เมาส์เขียนนะไม่ใช่เมาส์ปากกานะครับความสำคัญ เขาต้องการถามประเด็นนี้ครับ ถ้านักเรียนตอบได้ว่า เหตุการณ์สำคัญแต่ละศาสนา แต่ละศักราช เอาเหตุการณ์ตอนไหนมาก็จบครับตัวชี้วัดนี้ทำไมก็คริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายทำไมก็ศาสนาคริสต์เอาตอนพระเยซูประสูตินะ ศาสนาพุทธครับพุทธศักราชเอาตอนพระเจ้าปรินิพพาน นะฮิจเราะห์นับตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดย้ายถิ่นฐานจากเมืองเมกะไปเมืองเมดินาก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับต่อการเรียนและเอาไปสอบโดยเฉพาะโอเน็ตนะถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปอ่านเอาเองสิครับนะแต่เขาบอกว่าวิชานี้เวลามันจำกัดจะมาเยินเยอะไม่ได้นะ ขนาดไม่เยินเยอะยังจะไม่ทันเลยนะครับนะครับ เนี่ยนี่คือความเป็นมาก็คริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายก็แค่นี้ก็จบไง มาทวนครับ คริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายนะครับอีกรอบครับคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายอีกรอบครับ พุทธตายคริสต์เกิดฮิจเราะห์ย้ายมันก็แค่สับประเด็นนะครับการคนที่ไม่ตั้งสติดีๆมันก็จะหลงไงนะครับนะครับก็คือคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายเนี่ยครับเนี่ยก็จบแล้วพออะไรก็แค่รู้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วไง นะครับมันเพียงพอแล้วจริงๆนะครับนะ มาดูการเทียบศักราชครับ ประเด็นแรกจบไปแล้วนะความเป็นมานะครับคริสต์เกิดพุทธตายฮิจเราะห์ย้ายเนี่ยครับจบแล้วนะครับต่อไปครับงานเทียบศักราชครูเคยสอนออนไลน์ไปช่วงโควิดแล้วนะครับก็คือเราจะแบ่งตารางเป็น3ช่อง นะครับแต่ในการท่อง keyword การเทียบศักราชเราจะท่องช่องไหนก่อนครับ เราจะท่องช่องที่3ก่อนคือที่เป็นตัวเลขซึ่งเราจะท่องว่าอะไรครับเราจะท่องว่า1 1 2 2 2 3 2 4 5 4 3 1 1 8 1แล้วก็ไปช่องซ้ายสุดก็คือฮารัวค่ะเจ1 1 2 2เห็นไหมครับ1 1 2 2 2 3 2 4 5 4 3 1 1 8 1ฮารัวค่ะเจ แล้วตรงกลางคืออะไรตรงกลางคือคำอธิบายนั่นเองก็คืออะไรก็คือฮาคือฮิจเราะห์รัวก็คือรัตนโกสินทร์ศก ค่ะก็คือคริสต์เจก็คือจุลศักราชนี่ครับโอเน็ตมันออกถามใน10 ปีย้อนหลังมันถามในประเด็น ศักราชเหล่านี้ครับ มันมีอื่นอีกไหมมี นะแต่ว่ามันออกอันนี้บ่อยที่สุดนะฮิตที่สุด นะ หลักการเทียบยังไง keyword ต้องท่องให้ได้ถ้าท่องไม่ได้ก็เทียบไม่ได้ก็จะไปอ่านในหนังสือซึ่งมันยากครูพยายามทำเรื่องที่มันยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับนะ1 1 2 2 2 3 2 4 5 4 3 1 1 8 1 ฮารัวค่ะเจก็แค่นี้ไงครับและหลักการเทียบไปดูหลักการเทียบครับเทียบยังไง หลักการเทียบเขาบอกว่าเกณฑ์ข้อแรกเขาบอกว่านี่หลักการนะไม่หลักกูนะครับหลักการนะเขาบอกว่าถ้าเอาของเขามาเป็นของเรามีแต่บวกเห็นไหมครับมีแต่บวกก็คืออะไรมีแต่ได้ไงครับ นะก็คือ เราต้องการบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าต้องการเอาศักราชของเขามาเทียบกับของเราให้ทำการบวก ระหว่างของเขากับของเรา แต่เขาบอกว่าถ้าเอาของเราเป็นของเขามีแต่ลบก็คืออะไรเหมือนกับว่าเราสูญเสียก็คือลบไงนะครับก็คือลบเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไงก็เอาอะไรเอาของเราไปลบกับของเขา นะครับเอาไปลบกันมันก็จะได้ ศักราชที่ ถูกต้องเทียบได้ถูก นะครับก็ลองไปทำการบวกลบดู keyword ก็ได้แล้วครับ1 1 2 2 2 3 2 4 5 4 3 1 1 8 1 5รัวค่ะเจ นะครับแค่นี้เองครับแล้วก็ไปดูว่าเขาถามในเกณฑ์ข้อไหนถามเกณฑ์ข้อ1หรือถามเกณฑ์ข้อ2ก็ไปดูเขาถามแบบไหน เราก็ทำการบวกลบพื้นฐานเอาครับนะ ซึ่งไม่ได้ยากแค่เรารู้แหละนะครับ นะ อ่ะต่อไปครับ เรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ซึ่งห้องอื่นเที่ยงกับครู2อาทิตย์ตอนกนขก็ยังไม่ถึงเรื่องประเด็นนี้เพราะอะไรเพราะเวลามันจำกัดนะครับนะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นะ ตัวชี้วัดไหนตัวชี้วัดที่2ไงครับ จำได้ไหม จำได้หรือเปล่า นี่ไงครับ นี่จำได้ไหม จำได้ไหมจำได้หรือเปล่านี่ไงครับ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นะครับ หรือสมัยทางประวัติศาสตร์ มี2สมัยครับ1ครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ นะ2ครับสมัยประวัติศาสตร์ นะครับมี2สมัยเรามาดูครับมันเป็นยังไง นะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย มันเป็นยังไง มันแบ่งเป็นยุคครับคือยุคหิน ยุคหินทั้งหมดเนี่ยหินเก่าหินกลางหินใหม่จัดเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ถามว่าสมัยนี้เป็นยังไง แล้วข้อสอบออกถามอะไร ประเด็นหลักครับเรียนเพื่อให้ตรงกับประเด็นของข้อสอบ นะมันก็จะตรงประเด็นมากขึ้น เวลาโอเน็ตเขาออกข้อสอบนะครับนะเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ย นะโดยเฉพาะยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่เนี่ยหรือยุคใหญ่คือยุคหินเนี่ยเขาออกถามอะไรเขาไม่ได้ถามนะครับว่ายุคหินเก่ามีอายุกี่ล้านปียุคหินกลางหินใหม่มีอายุกี่ล้านปีเขาไม่ถามครับโอเน็ตคำถามนี้เขาไม่ถามเขาถามอะไรเขาถามวิถีชีวิตครับ ถามอะไรถามวิถีชีวิต นะครับ วิถีชีวิต นี่ครับเขาถาม ถ้านักเรียนตอบได้ว่าแต่ละยุคมนุษย์แต่ละยุคใน หินเก่าหินกลางหินใหม่มีวิถีชีวิตยังไงโอเน็ตก็ไม่ยากครับเพราะอะไรเพราะยุคนี้ครับ นะมันคือหัวใจของเรื่อง ก็ keyword ครูสร้างให้แล้วไงครับก็ไปท่องสิครับนี่แหละมันคือหัวใจคือวิถีชีวิตของแต่ละยุคไงครับทำไมยุคหินเก่าเผาไฟใช้หนังสัตว์ผลัดกันล่ามาอยู่ถ้ำ ยุคหินกลาง กางตะกร้าบ้าร้องเพลงแป้งดินเหนียวยุคหินใหม่มีใยผ้ามาเพาะปลูกลูกภาษีมีหลักแหล่งนี่ครับ ประวัติศาสตร์ด้วย keyword มันไวและมันเหมาะกับเวลาที่มันจำกัดนะครับนะครับฉะนั้น เนื้อหาคือสะท้อนอะไรสะท้อนวิถีชีวิตเนี่ยครับตามตัวชี้วัดนี่ครับซึ่งในเนื้อหานี้ครูก็เคยสอนไปตอนออนไลน์แล้วก็กลับไปย้อนดูได้นะครับนะอธิบายชัดเลยล่ะนะครับนะก็ตาม keyword ไงยุคหินเก่าเผาไฟอะไรมนุษย์ก็ใช้ไฟไงในให้ความอบอุ่นกับร่างกายเอาไว้ขับไล่สัตว์เนี่ย นะ ยุคหินเก่าเผาไฟใช้หนังสัตว์ก็คือล่าสัตว์แล้วเอาหนังสัตว์มาทำเครื่องนุ่งห่ม นะครับอยู่กับการเล่ร่อนนะล่าสัตว์นะครับนะ ผลัดกันล่าก็คือชีวิตในแต่ละวันอยู่กับการออกล่าสัตว์นะครับนะแล้วก็มาอยู่ถ้ำมันคืออะไรที่อยู่อาศัยก็คือถ้ำหรือเพิงผานั่นเองนี่คือวิถีชีวิตของมนุษย์ในยุคหินเก่าถ้าเรียนสะท้อนได้ว่าแต่ละยุคเนี่ยเก่ากลางใหม่เนี่ยเป็นยังไง ก็ไม่ยากครับก็ตามตัวชี้วัดที่ครูได้ให้ไว้เป็นอินโฟกราฟิกนะครับก็ไปท่องกันนะครับนะอย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์นะครับ ต่อไปครับสมัยที่2สมัยประวัติศาสตร์นะครับสมัยนี้เป็นยังไง สมัยนี้ครับ เรียกว่ายุคโลหะ ยุคโลหะเราเรียนไปแล้วนะครับในตอนออนไลน์ยุคโลหะคืออะไรคือยุคทองแดงหรือสำริดหรือยุคเหล็ก นะครับคือยุคสำริดกับเหล็กนั่นเองแต่ว่าทองแดงก็อยู่ในสำริดนั่นเองคืออะไรคือเอาทองแดงกับดีบุกมาผสมกันเป็นสำริด นะครับยุคโลหะนะครับก็คือพัฒนาดีขึ้นนะครับนะ ที่บอกว่าอะไรชุมชนใหญ่ใส่ใจพิธีมีการฝังศพระบบเก็บน้ำนะครับนะหรืออะไร มีระดับขยับค้าขายสร้างฝายเก็บน้ำนี่ก็ไปทวนของยุคสำริดกับเหล็กไงครับนะก็ไปทวนเอานะครับนะ ก็วิถีชีวิตมันก็บอกอยู่แล้วนะครับนะ ฉะนั้น นักเรียนสามารถกลับไปย้อนดูที่ครูสอนตอนออนไลน์ได้อีกก็ละเอียดเหมือนกันนะครับซึ่ง ห้อง ที่ครูสอนประวัติศาสตร์นะ ก็ไม่ถึง ประเด็น ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์จบแค่อะไรจบแค่ การเทียบศักราชนะครับซึ่งครูจะบอกว่าเมื่อครู เจอเวลาอันที่ต้องบีบคั้นคือมันจำกัดฉะนั้นครูจะมาสรุปเนื้อหาแต่ละสัปดาห์ และอัปโหลดขึ้นให้ นักเรียนก็มาดูทวนเอาตอนไหนที่ไม่ได้เรียนตรงกับวันหยุดก็มาเรียนอันนี้เอาว่างตอนไหนก็มาเรียนได้เข้าใจไหมครับนะ ฉะนั้น ครูจะ ไม่มาสอน สดในห้องอีกรอบถ้าครูสอนในออนไลน์แล้วเพราะอะไรเพราะเวลามันจำกัดนะครับนักเรียนต้องเข้าใจ นะครับเรื่องไหนที่มันต้องอธิบายละเอียดครูก็จะอธิบายละเอียดเรื่องไหนที่ครูสอนไปแล้วในออนไลน์ก็กลับไปดูเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์หน่วยหนึ่งเนี่ยจบไปในตอนช่วงเรียนออนไลน์โควิดแล้วนะครับจบไปแล้วด้วยซ้ำไป นะครับที่มาย้ำนี่คือมาย้ำความเข้าใจในห้องเรียนกันนะมาพบเจอกันมาพูดคุยกันนะครูก็สอดแทรกประสบการณ์ชีวิตให้นักเรียนที่มาเรียนกับครูให้มองมุมชีวิต ด้วยนะครับ นะครับฉะนั้นก็ไปทบทวนดูในประเด็นที่ครูได้สอนไปนะครับในยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ซึ่งสอนไปหมดแล้วนะครับไปดูทวนเอาได้นะครับโอเคครับก็อย่าลืมท่อง keyword นะครับ ก็ ตัวชี้วัดนี้ครับเรื่องของ อะไร เรื่องของ ตัวชี้วัดตัวนี้ก็จบนะครับเรื่องของเวลา และยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เห็นไหมครับว่าการเรียนตามตัวชี้วัดมันง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ไม่ต้องเรียนตามหนังสือแล้วก็ตรงประเด็น นะครับโอเคนะครับ อย่างที่บอกเป้าหมายการสอนออนไลน์วันนี้มุ่งเป้าไปที่นักเรียนม.5/4 นะครับนะห้องอื่นก็ดูทวนได้นะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ